สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอมป์ พีรวัศทำเพื่อครอบครัว เจ้าตัวเล่าในรายการเพื่อนเป็นนักบิน ช่วงนี้ก็บินไม่ได้เลยเหมือนกัน เพื่อนเขินอายมาชวนเลยไปขับแกร็บด้วยกันเป็นเพื่อน ที่ผมตัดสินใจไปขับแกร็บเพราะอยากหาทุนเสริมและเพื่อนผมก็ไปขับด้วย เขาก็สมัครให้ผม ตอนนี้ผมรู้สึกสนุกและได้ทุนด้วย ผมได้รู้จักร้านอาหารอร่อยๆเยอะขึ้น ได้มิตรเพิ่มขึ้น ได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น ที่ผ่านมาผมคิดเสมอว่าวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีงานเลย ถ้าถามว่าผมจะยึดขับแกร็บเป็นอาชีพไหมก็ดีนะครับ ผมได้ค่านมค่าข้าว ผมต้องเลี้ยงหลายชีวิต มาทำแบบนี้ก็ได้ทุนเรื่อยๆ มีข้าวกิน ได้เห็นน้ำใจตามท้องถนน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก cnew99.com ขอบคุณครับ